จุดประกายความคิด
พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี
สู่วิถีแห่งนวัตกรรม
กิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show งานสัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบหก และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ครั้งที่ สี่ คณะสหวิทยาการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเซกา
ฉันลูเซียนาแม่มดแห่งไฟ
ฉันเซลินี่ แม่มดแห่งพืชพันธุ์
ฉันรูซี่ แม่มดแห่งแสงสว่าง
ฉันเจมิลี่ แม่มดแห่งการรักษา
ฉันเรลิก้า แม่มดแห่งชีวิต
พวกเราคือแม่มดสาวแห่งดินแดนเวทมนต์
วันนี้ทำไมอากาศร้อนจังเลยเนาะว่าไหม
ใช่ อากาศร้อนมากเลย งั้นเราไปหาเครื่องดื่มให้สดชื่นกันดีไหม
ไปสิ
ไปกันเลย
เอ๊ะ ดูนั่นสิ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ว้าว มันเป็นเวทมนต์ของเธอเหรอเจมิลี่
มันเป็นไปได้ไงเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อยากรู้ไหมล่ะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
อยากรู้สิ อยากรู้สิ
เดี๋ยวฉันจะพาไปดูเอง งั้นเราไปหาคำตอบโดยการทดลองกันเลย
ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องทดลองกันแล้วนะคะ
เรามาทำการทดลองกันเลย
เริ่มกันเลย
อุปกรณ์ทดลองนะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง. นม สอง. น้ำอัดลมสีเขียว สีดำ สีแดง สาม. น้ำส้มสายชู และ สี่. น้ำมะนาวค่ะ
เติมลงไปเลย เติมลงไปเลย
เราจะเริ่มทำการทดลองโดย เทนมลงไปในน้ำอัดลมสีเขียว สังเกตดูนะคะ สังเกตดู จากนั้นเทนมลงไปในน้ำอัดลมสีดำ สังเกตดู
ตาดูดีนะคะ
และเทนมลงไปในน้ำอัดลมสีแดง
เอ๋เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่า ถ้าเราเติมนมลงไปในน้ำส้มสายชู น้ำมะนาว จะเหมือนกับน้ำโค้กหรือเปล่า
สงสัยค่ะ สงสัย
งั้นเรามาลองกันเลย
จับตาดูดีๆนะคะ
ดูนั่นสิ มันกำลังทำปฏิกิริยากัน
ว้าว
ที่เป็นแบบนี้ไม่ใช่เพราะเวทมนต์แต่อย่างใด
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่เป็นเพราะการเปลี่ยนสภาพของโปรตีน ซึ่งในน้ำนมจะมีโปรตีน การเปลี่ยนสภาพของโปรตีนจะทำให้เกิดตะกอนนั่นเองค่ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เราสามารถนำการทดลองนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันในทางการแพทย์ได้นั่นก็คือ การล้างท้องนั่นเองค่ะ
เอ๊ะ ลูเซียนาเรนิก้าหายไปไหนนะ
นั่นสิ นั่นสิ
งั้นเราไปตามหาพวกเขากันไหม
ไปกันเลย
ฮะทำไมวันนี้อากาศมันร้อนจังเลยนะ
ที่เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละ ถ้าอยากให้หิมะตกไหมล่ะ
อยากสิ อยากสิ แต่เอ๊ะ ที่นี่เมืองร้อนนี่นา จะมีหิมะตกได้จริงๆหรอ
ได้สิ ฉันจะเสกหิมะให้เธอดู แต่ก่อนอื่นเราต้องไปที่ห้องทดลองกันก่อนนะ งั้นเราไปกันเลย
ไปกันเลย และนี่คืออุปกรณ์ของเรา เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยดีกว่า
โอเค ไปกันเลย ก่อนอื่นนะ ฉันจะเทน้ำเปล่าลงไปในนี้ แล้วเธอสังเกตการเปลี่ยนแปลงดีๆนะ
เทเลยเทเลย เทลงไปเยอะๆเลย
เธอจับตาดูดีนะ นี่ไง หิมะ
ว้าว แต่เอ๊ะ มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงหรอเลนิก้า
ฉันจะอธิบายให้เธอฟังนะลูเซียนา ที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ย เพราะก่อนหน้านี้ฉันเติมผงโซเดียมโพลีอะคริเลตลงไป ซึ่งผงนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำได้มากถึง สองถึงสามร้อย เท่าของตัวมันเลยนะ เมื่อเราเติมน้ำลงไปเนี่ย มันก็จะดูดซับน้ำเข้าไปในตัวของมัน จากผงเล็กๆ ก็จะกลายเป็นเกล็ดใหญ่ๆขึ้นแบบนี้ จนมันฟูขึ้นมาเหมือนหิมะอย่างที่เธอเห็นนี่แหละ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง การทดลองหิมะเทียมนั้น เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือ การผลิตแพมเพิร์สนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าส่วนประกอบของแพมเพิร์สนั้น จะมีผงโซเดียมโพลีอะคริเลตอยู่ ช่วยให้ดูดซึมน้ำนั่นเองค่ะ
นี่เป็นยังไงล่ะ เหมือนหิมะจริงเลยใช่ไหม
เหมือนสุดๆไปเลย
อยู่นี่เอง พวกเธอกำลังทำอะไรกันอยู่หรอ
พวกเรากำลังทำการทดลองหิมะเทียมกันอยู่
เอ๊ะ เวลาของเราใกล้หมดแล้วนี่ เรากลับโลกเวทมนต์ของเรากันเถอะ
แต่ก่อนที่เราจะไปอย่าลืมนะคะว่า ทุกปัญหา
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
พวกเรากลับโลกเวทมนต์ของเรากันเถอะ
บ๊ายบาย